บอกไหมครับ
แบตเป็นอยู่ในรถเลยค่ะไม่สามารถถอดออกได้
อ๋ออยู่ในรถเลย อ๋อแสดงว่าการชาร์จเนี่ย
ใช่ค่ะ การชาร์จต้องชาร์จที่ตัวรถ
ต้องเสียบที่รถเท่านั้น
ชาร์จตรงที่ feeling ในการขับอะค่ะน่าจะประมาณรถมอไซค์ธรรมดาเลยค่ะ
ครับ อ๋อคือเหมือนรถน้ำมันเลยแล้วก็ดีไซน์คล้ายๆกันถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่
สวัสดีครับ อยู่กับน้องกู้ วันนี้เรามายืนตรงบูธที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่
สวัสดีค่ะ
45 อันนี้ยี่ห้ออะไรครับ
VinFast ค่ะ VinFast
VinFast ที่เห็นมีหลายรุ่นนี่ มีกี่รุ่นครับที่เป็นมอเตอร์ไซค์
อ๋อที่มีมอไซค์ไฟฟ้า5รุ่นค่ะ
5 รุ่น มีรุ่นไหนที่น่าสนใจสุดเลยครับ
ใช่ค่ะ
ที่แนะนำเป็นรุ่นที่
อ๋อรุ่น ชูธงของเราค่ะ Teon S ค่ะ
อ่า รุ่นนี้นี่ยังไงบ้างครับ
จุดตรงที่ feeling ในการขับอะค่ะน่าจะประมาณรถมอไซค์ธรรมดาเลยค่ะ
ครับ อ๋อคือเหมือนรถน้ำมันเลยแล้วก็ดีไซน์คล้ายๆกัน
ใช่ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะดีไซน์คล้ายๆกัน
รุ่นนี้นี่แบตเขาชาร์จครั้งหนึ่งเต็มเนี่ยวิ่งได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
สูงสุดประมาณ สักครู่นะคะสูงสุดประมาณ
ก็100 กว่าโลประมาณนั้น
150ใช่ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ขึ้นอยู่กับ speed ในการขับด้วย
แล้วตัวนี้เนี่ยลักษณะเด่นอื่นๆเนี่ยมีอะไรอีกครับ บอกไหมครับ
แบตเป็นอยู่ในรถเลยค่ะไม่สามารถถอดออกได้
อ๋อ อยู่ในรถเลย อ๋อ แสดงว่าการชาร์จเนี่ย
ใช่ค่ะ การชาร์จต้องชาร์จที่ตัวรถ
ต้องเสียบที่รถเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แล้วการชาร์จนี่ชาร์จได้กี่ประเภทครับ
ชาร์จได้ไฟบ้านได้ค่ะใช่
ไฟบ้านได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้นี่ถ้าเกิดแล้วราคานี่ประมาณเท่าไหร่อะครับ
ราคาก็ยังไม่เปิดราคาใช่ค่ะอันนี้เอามาให้ดู
หรือว่ายังไม่เปิ ดตัว แต่ว่าจะในปีนี้แหละ ถูกไหมครับเผื่อใครดูแล้วสนใจก็รอติดตามราคากันเนาะ
ใช่ค่ะขายในปีนี้ ได้ค่ะได้
นอกจากรุ่นนี้แล้วไอ้ข้างๆกันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเวนโต้ค่ะรุ่นนี้ค่ะ
รุ่นนี้ดีไซน์ข้างหลังก็จะดูอีกแบบหนึ่งก็จะสวยสวยสวยงามใน่
ใช ค่ะ
ลักษณะคนที่ชอบอะไรแนวนี้นะครับ
ใช่ค่ะแนว modern เลย
รุ่นนี้แบตต่างกันไหมครับ หรือว่ากำลังมอเตอร์ต่างกันไหมครับ
อ๋อแบตทุกตัวแบตเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อแล้วมอเตอร์
อ๋อกำลังมอเตอร์ต่างค่ะกำลังมอเตอร์
ต่างไหมครับ ตัวเมื่อกี้นี่กี่วัตต์อะครับ
อันนี้ อันนี้3,500 ค่ะ
3,500อ๋อก็แรงหน่อย ตัวนี้
ใช่ค่ะ3,000 ค่ะ
อ๋อลดลงมานิดนึง
ใช่
ก็ดูตัวรถก็จะเล็กลงมาอีกนิดนึง ก็มอเตอร์ 3,000 วัตต์
ค่ะ มอเตอร์สอง
แต่ว่าแบตแบบเดียวกันแล้วการชาร์จแบบเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ ก็เดี๋ยวจะตัวพร้อมขายก็ช่วงเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รุ่นเลยไหมครับที่
ใช่ค่ะทุกรุ่นเลยค่ะ
อ๋อ งั้นวันนี้เราดูกันก่อนว่า 5 รุ่นเนี่ยมันมีอะไรต่างกันบ้าง
1,800
อ๋อลดอีกเลยจาก 3,000 มาเป็น
ใช่ค่ะ
1,800 เลย แต่ว่าดูขนาดตัวรถเนี่ยใกล้เคียงกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใกล้เคียงกัน
ดีไซน์ต่างกันที่ด้านหลัง แต่ว่าจะเห็นว่าดีไซน์ต่างๆ ก็จะสวยทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ 1,800 แสดงว่าทุกรุ่น 5 รุ่นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดตัวพร้อมๆกันเลย แล้วก็ การชาร์จเหมือนกันด้วยนะครับ ต้องชาร์จที่ตัวรถไม่สามารถเอาแบตออกไปได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ รุ่นนี้มอเตอร์เท่าไหร่ครับ
รุ่นนี้ก็1,800เหมือนกันค่ะ
1,800 เหมือนกัน 2 รุ่นนี้เท่า รุ่นสุดท้าย
ค่ะ
1,500คือรุ่นเล็กสุดเลยตัวนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะน้องเล็กค่ะ
แล้วก็จะสังเกตว่าก็จะเป็นดีไซน์แบบหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบแต่ละรุ่นแต่ละแบบก็มีให้เลือกถึง 5 รุ่น 5 แบบ แล้วก็ขนาดมอเตอร์ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ใครสนใจแล้วรอติดตามเนี่ยเขาสามารถติดตามรายละเอียดได้ทางไหนบ้างครับ
อาจจะเป็นทางเพจ
ครับ
Facebook ค่ะ
ชื่อเพจอะไรครับ
VinFast Thailand ค่ะ
VinFast Thailand นะครับก็เข้าไปติดตามไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็รออัปเดตเรื่อง ราคา อัปเดตเรื่องวันที่จะเริ่มจำหน่ายกันเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าระหว่างนี้ใครที่อยากจะไปดูก่อน มีโชว์รูมหรืออะไรมีให้ดูหรือยังหรือว่ารอติดตามทางเพจก่อน
รอติดตามทางเพจก่อนก็ได้ค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นอดใจรอกันนะครับ ก็เร็วๆนี้สำหรับ VinFast นะครับ ว่าเราจะมีขายกันในราคาเท่าไหร่เมื่อไหร่นะครับวันนี้ขอบคุณน้องผู้มากเลยนะครับ ที่ให้ข้อมูลสำหรับทั้ง 5 รุ่นนะครับ อย่าลืมติดตามแล้วก็มาซื้อกันนะครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.